เป็นไงบ้างคะนาราธุรกิจขายเสื้อของเราตอนนี้
ตอนนี้นะคะเสื้อจะเริ่มขายจริงๆจังวันที่หนึ่งตุลาคมนี้ก็คือฝากทุกคนเนี่ยคอยอุดหนุนด้วย เพราะว่าเป็นอีกหนึ่งธุรกิจที่ทำกับพี่ฟุกกะลอน เพราะว่าธุรกิจเนี้ยเป็นธุรกิจที่หนูเนี่ยจะต้องหาเงินใช้หนี้
เออ
ซึ่งหลายคนก็จะรู้ว่าช่วงนี้นาราเนี่ยมันมีประเด็นหลาย ๆ อย่าง ซึ่งอีกหนึ่งธุรกิจเนี่ยต้องไว้ไว้เป็นการหาเป็นแผนสองในการหาเงินใช้หนี้จะได้ไม่ต้องมีอะไรติดขัด
อืม
อย่างที่แม่บอกว่ามีดราม่าในเรื่องของเสื้อ
เออ
เสื้อนี้มีดราม่าอุ้ยลายแตกบ้างซึ่งจริงเราจะบอกตรงเนี้ยลายไม่ได้แตกมันเป็นลายที่เราตั้งใจทำเพื่อให้มันมีความเป็นวินเทจ
เออ เออ เออ
ราคาอาจจะแพงแต่มันเป็นเกรดของเสื้อวง ซึ่งถ้าใครรู้จักกับเสื้อวินเทจเนี่ยจะรู้เลยว่าเอ้ยราคาเนี้ยคือถูกมาก
อืม
แล้วให้จับเนื้อผ้าเนี่ยคือสบายมาก แล้วก็ในเรื่องของว่าใส่แล้วจะเหมือนคนคุกหรือเปล่าไม่
อืม
อืม
มันคือความ freedom อย่างที่บอกว่า freedom มันขึ้นอยู่แล้วคืออิสระ
อ่า
ซึ่งอยากให้ทุกคนได้มองว่าอันเนี้ยคือใครผ่านเรื่องราวร้ายๆมาเป็นความทรงจำดีๆกับเสื้อตัวเนี้ยเหมือนที่หนูเนี่ยได้ถ่ายทอดไป อยากให้ทุกคนรอติดตามนะคะวันที่หนึ่งตุลาคมนี้ไลฟ์สดนะคะ รอชมด้วยละกัน
คาด
ค่ะ
ลงทุนลงทุนกับลงทุนกับเพื่อนเราแบบกลัวระวางระวางระบบงานยังไงกลัวมีปัญหา
หวังขนาดไหนเออ
อันนี้พี่อันนี้พี่ฟุกเลย พี่ฟุกเป็นคนลงทุนทำทุกอย่าง แล้วเราบอกว่าเราเราไม่ได้อยากเงินเลยด้วย
อืม
ไม่อยากได้เงินอะไรมากมาย แต่เชื่อว่าพี่เขาให้แต่เราจะบอกว่ามันได้ไม่เยอะนะกำไรอ่ะ
เออ
แต่สิ่งที่ได้คือหนึ่งมันได้เป็นคอลเลคชันติดตัวเราสองมันได้เป็นเขาเรียกว่าเป็นอะไรอ่ะ เป็นผลงานที่จะได้จะได้เป็นความทรงจำเราไว้อะว่าเอออย่างน้อยเรามีคอลเลคชันเสื้อที่เราออกมาแล้วฟุกกะล่อนเขาทำแบบว่าโอ้โหกว่าจะได้แต่ละตัวอลังการมากโอ้โหยุ่งยากหลายสิ่ง
เออ เออ
ก็รู้สึกว่าเออเหนื่อยมากอะไรเงี้ยแล้วหลังบ้านการจัดการทุกสิ่งทุกอย่างพี่ฟุกจัดการเองหมดเลยหนูมีหน้าที่โปรโมทแค่นั้น
อ่าการตลาด
เออ
ใช่
เนาะวางแผนยังไงบ้าง
ใช่ค่ะ
marketing
เห็นตอนนี้มี challenge
ตอนนี้ตอนนี้ใช่ challenge ว่า
เออ
เราเจอผู้ชายเราจะให้จะเต็มแต่ผู้หญิงใส่เนี่ยสี่สิบเก้าบาทขั้นต่ำเป็นเศษเหรียญด้วย
ผู้ชายใส่เออ เออ
ผู้ชายเท่าไหร่นะหมื่นหนึ่ง
ผู้ชายเท่าไหร่
ผู้ชายหมื่นหนึ่ง
ชายต้องชายแท้
ต้องใส่แท้เกย์เนี่ยพันหนึ่งห้าร้อยแล้วแต่ความเป็นความเป็น
เออ เออ
ความรสนิยมเขาจะเป็นยังไงแล้วแต่แต่จะเริ่มต้นที่ห้าร้อยพันหนึ่งไม่แบบไม่น่าเกลียด
เออ เออ
แต่ผู้ชายแท้เนี่ยหมื่นหนึ่งแน่นอน
แต่เกมมันชอบยอมแมวนะ
เออ
เกย์ยอมแม่ก็เจอไปสองร้อยไงแม่เออ feel ประมาณนี้
เราดูออกใช่ไหม
ดูออกโอ้โหโดนมานั้นก็ดูออกแล้วใครเป็นลุกใครเป็นรับอย่างเงี้ยรับ
หรอเราดูออกเลย
ดูออกค่ะ
เออตั้งตั้งเป้ากับมันขนาดไหนธุรกิจขายเสื้อนี้
เสื้อเราทำเป็นจริงๆพี่ฟุกบอกว่านาราทำห้าร้อยตัวพอป่านนี้ห้าร้อยตัวหมดไปแล้วนี่ยังไม่ได้ลงโปรโมทอะไรนะตัวหนูไม่ค่อยลงโปรโมทอะไรเลยตอนนี้หมดไปแล้วห้าร้อยตัว
อืม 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 อืมวันนี้ก็
ซึ่งทำมาสองพันตัว
อืม
เหลืออีกแค่อย่างละพันหนึ่งอีกห้าร้อยเหลือแค่พันห้าร้อยตัวเท่านั้นเอง
อืม
ก็อยากจะบอกพี่ฟุกไม่ต้องทำเยอะนาราถ้าทำน้อยหมดแล้วแต่วันนี้เราทำไปเพราะเราอยากให้ได้กำไรเยอะๆไงเพราะต้นทุนมันต้นทุนมันแพงแล้วกำไรมันนิดเดียวอ่ะแล้วพอมันทำเราก็อยากให้มันขายหมดแล้วได้กำไรเยอะๆเพราะสงสารชีลงทุนเยอะ
อืม อืม
งานปิ่นโต
เออ เออ
โอ้ปิ่นโตลาลา
เห็นไหมล่ะ
หนูไม่คิดว่ามันจะเป็นกระแสไวรัลขนาดนี้ อันนี้ต้องขอขอบคุณทุกคนเลยสำหรับปิ่นโตนาราราคาแปดเก้าเก้าหลายคนถามว่าได้กำไรไหมได้กำไร
เออ
แต่ได้น้อยไม่ได้ว่าได้เยอะอลังการแต่ถ้าหนูทำเป็นเมนูเดียวนะ
เออ
เมนูเลิศๆเมนูเดียวเนี่ยได้กำไรเยอะและไม่เหนื่อยด้วย แต่ทีเนี้ยมันอาจจะมี feel เหนื่อยบ้างแต่สิ่งที่หนูได้คือคนไม่ลืมว่าเป็นนาราเครปกระเทยคนจะมีความพูดถึงว่าเอ้ยนาราเครปกระเทยนะนาราเครปกระเทยนะแล้วก็ ได้โปรโมทสินค้าเราไปด้วย
เออ
และได้โปรโมทตัวเราไปด้วย แล้วก็ได้คนได้กินอาหารอร่อยอร่อยซึ่งราคาแปดเก้าเก้าเนี่ย
เออ
คนจะได้อาหารแบบจัดเต็มและหนูตั้งใจทำทุกเมนูและทำเองด้วย
เออ
พอคนได้กินแล้วคนได้ชื่นชมอ่ะหนูชอบโดนด่ามาเยอะแล้วขอเป็นคำชื่นชมบ้าง
ดีใจไหมธุรกิจนี้มันไม่โดนด่าเลยมันมีแต่คำชม
นี่ก็เพราะเราวางแผนจริงๆไง
เออ
อย่างที่บอกนาราคนทักมาสั่งเยอะมากวันละร้อยกว่าคน ซึ่งเอาตรงๆป่ะ ถ้าว่างนะทำแต่ไม่ว่าง
อืม
ก็เลยคิดว่าเออเนี่ยทำแค่วันละห้าถึงสิบจะมีแค่นั้น
เออ
ถ้าทำทุกวันเลย
เออ
ห้าถึงสิบเพราะไม่อยากให้เกินนี้ถ้าเกินนี้ทำสองร้อยคน
อืม เออ
มีปัญหา
เออ
เหยียบแน่
เออ
ทะลุงทลายแน่
เออเออ
เพราะว่าสองร้อยคนเรา control ไม่ไหว
เออ
มันอาจจะมีพลาดหลุดไปแน่นอนแม่ แต่ถ้าคนเนี่ยทำเองดูแลเอง
อืม
จัดการเอง
อืม
ชิมเองทุกอย่างเองเนี่ยปัญหาจะเกิดน้อยลงมากคนจะได้ไม่ต้องมีปัญหาอะไรเยอะทำไปก็ไม่ได้รวยอะไรเวอร์เวิงแต่แค่ว่าทำแล้วให้เรามีความรู้สึกความสบายใจ
อืม
ให้คนได้ลองกินว่า เออ มันให้ตามหายากนะ แต่ใครได้กินครั้งหนึ่งคือคุ้ม
อย่างล่าสุดคือมันทำกี่ออเดอร์ที่มันเยอะมากๆอะ
ร้อยออเดอร์ค่ะ
ร้อยออเดอร์
คือวันนั้นเนี่ยวางไว้เลยว่าทำร้อยออเดอร์ยังไงก็ทำร้อยออเดอร์ทำเป็นหมูทำหมูเสร็จแล้วตักหมูมา
เออ
ขนหมู มันมีเส้นสองเส้นแล้วแบบโอ้โหทำไมเราต้องนั่งถอนทีละอันน่ะ
ซื้อใหม่ เออ
ต้องไปนั่งถอนทีละอันแล้วมันนั่งแต่เรียนชามากแล้วต้องทอดปลาอีกจะมีปลารัดพริก
เออ เออ
ปลาเสือกทอดเองอีก
เออ
พังเหนื่อยไม่ไหวก็เลยแบบว่าโอเครู้แล้วว่าร้อยหนึ่งอ่ะแล้วเราต้องมาทำให้ดีทุกเมนูอ่ะ ยากนะเว้ยใช้เวลาวันหนึ่งเต็มๆก็เลยอ่ะโอเคจบออเดอร์ไม่มีละวันละแค่ห้าห้าพอ
อืม อืมร้อยออเดอร์นั้นมันได้กำไรเท่าไหร่เห็นพี่มิกมานั่งคิดบอกว่าเหลืออยู่พันหกหรือเท่าไหร่
โอ้ยขายของนี้เหนื่อยจังเลย สองพันนิดๆเพราะว่ามันมันคำนวณผิด
จริงเหรอ อืม
เราคำนวณผิดเราวางแผนผิดมันก็เลยอาจพัง
ตอนแรกคิดว่าเหลือสี่หมื่นหรือสาม
จริงๆมันต้องเหลือประมาณสามหมื่นกว่าบาท
อ่า
แหมสามหมื่นกว่าบาทเยอะนะเว้ยแม่วันหนึ่งกำไรนะ
อ่า อ่าอ่า
ใช่ต่อวัน
สามหมื่นกว่าบาทนะแต่มาคำนวณผิดในเรื่องของแพ็กเกจด้วยหลายๆอย่างก็โอเคเหลือวันพันนิดๆแต่ก็ไม่ขาดทุนก็ยังดีแต่ว่าเป็นกระแสมากคนเอาไปลงเต็มเลย
เออ เออ เออ
คนชอบเต็มแต่พอทำเยอะคนมันก็ลงเยอะนะมันดีหมดอะแต่ถ้ามันไม่ดีก็พังพินาศ
เออ
อบเตาเค้กอะอบเค้กกล้วยหอมมันเหนื่อยนะเว้ยหลายอย่างไม่เอาแล้วพอเนี่ยวันละห้าถึงสิบพอก็ได้หนูสบายใจ
เออ เท่านี้
เท่านี้พอค่ะ
ต้องแย่งชิงกันเอาเอง
ลองชิงถ้ากันแต่ว่าใครได้กินคืออร่อยเวอร์แล้วก็ได้ของดีๆอ่ะข้าวเหนียวทุเรียนใครจะมาทำอ่ะ
อ่า เออ
แล้วก็แบบก้าว
ได้กินก็คือแล้วแต่ feel หรอว่าวันไหนเราอยาก
มันจะมีสองอย่างที่ได้คือผัดผักกาดหมูนั่นแหละใส่นมใส่ผักกาดดองเขาเรียกว่าเห่าไว้สีห่าวแล้วก็ไหลป้ากงซึ่งคือกุ้งกระเทียมแล้วก็
อืม เออเออ
นี่ห่าวเหล่าคงคือต้มยำกุ้งแต่อีกสองเมนูอ่ะหนูจะคิดให้เองเพราะว่าของหวานใช่
เออ แล้วชื่อเมนูกับอันนี้มันมาจากไหน
ก็คือชื่อจากในคุกคือ
จริงเหรอ
คือเห่าไว้สีห่าวเนี่ยเขาชื่อคนจริงๆเลย
อ่าเออ
และไหลป้ากงซื้อแบบมันเป็นความหมายจริงว่าคือคุณต้องมาติดที่ต่อที่ออฟฟิศหรือธุรการแดนเนี่ยหนูไม่รู้นะแล้ววันนั้นทำกับข้าวอยู่
หนูก็พูด
เขาประกาศห่าวไว้สิห่าวไหลป้ากงซื่อ
เออ
และอีนั่นน่ะปล่อยให้หนูทำต่อ แล้วเราก็ทำให้เป็นแล้วก็เลยใส่มั่วๆเลยมาทำกินแล้วว่าอีคนจีนเสือกชมว่าอีนาทำอร่อย
เออ
ก็เลยอ่ะเป็นเมนูนี้เลยห่าวไว้สิห่าวไหลป้ากงซื่อใช่
อ่า ก็นี่คือชื่อที่มา
ใช่ค่ะ
เออ
อ่ะ
ไออีกหนึ่งเรื่อง
เข้าเรื่องเหรอที่อยากจะถามอะ
ทำคอนเทนต์อ่ะเอาเรื่องทำคอนเทนต์ก่อนแบบ
เอาเรื่อง
เขาเน้นอะไรอะ
เวลาเราแกล้งคนแบบเนี้ยคนจะด่ามาว่าแบบ
เออ
อ๋อ
กลัวคนแก่หัวใจวายอะไรแบบเนี้ย
เออ
อันนี้อาจจะพูดอาจจะตอบไม่แรงๆไปอันนี้ต้องกราบขอโทษแต่ทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงหนูไม่ได้ทำคลิปแกล้งคนอันนี้คลิปแรก
อืม
หนูทำมาสมัยนานมากตั้งแต่คลิปโทรศัพท์แล้วและเรารู้ว่าอะไรควรไม่ควร
อืม
ตรงเนี้ยอันไหนที่มันคลิปที่มันจะมีผลกระทบเยอะเนี่ยเราจะมีการวางแผนทั้งหมดทุกคนไม่ต้องกลัวว่า
อืม
มันจะพัง
อืม
มันจะมีคนเป็นอะไรไหมเราวางแผนไว้หมดแล้วเพราะเรารู้เราเอาประสบการณ์เนี่ยมาทำ
อืม
แต่อันไหนที่มันเป็นไปได้โดยที่ไม่มีผลกระทบอะไรมากเนี่ยเราก็จะใช้สิ่งที่เป็นจริง
อืม
ให้คนได้ดูว่าเอ้ยความเรียวเป็นยังไงแต่ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยความเป็นนาราเคกว่าเทยการคิดคอนเทนต์ออกมาแล้วเนี่ย
อืม
โอ้โหเราต้องสแกนมาให้ดีและให้เนียนที่สุดใช้ประสบการณ์ใช้การที่เป็นคนดูหรือการเป็นผู้ที่นำเนี่ยให้ได้รู้ว่าเออสิ่งเนี้ยมันคือสิ่งที่ดีนะทำไปไม่โดนด่าแน่นอนทำไปจะเป็นยังไงไหมผลกระทบไหมอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไต่ตองมาเรียบร้อยทุกอย่างแล้วจ้ะ
อืม
จริงๆมันเป็นการวางแผนกับ
อืม
มันเตรียมไหมเตรียมกับคนที่เดิน
คนที่
ก็เขาเรียกว่าเตรียมวางแผนนะอย่าอย่าฟังกันไม่ออกอีกหรอเตรียมไว้แล้วแม่ว่าอันเนี้ยเราต้องมีอย่างตกใจแรงๆเนี่ยเตรียม
เออ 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 เออ
อย่างถ้าเป็นแกล้งโทรศัพท์ให้คนอุ้ยหาเงินอะไรเราไม่เตรียมมันไม่ได้ผลกระทบอะไรอยู่แล้วแต่เราก็จะคุยกับเขาแบบสนุกสนุกค่ะ
เออ เออ แต่คือมันเป็น feel ที่เราไม่อยากมานั่งบอกเขาว่าเราเตรียมกัน
คือพอหนูบอกอ่ะต้องบอกกี่คนน่ะเพราะเพราะบอกว่าเราวันนี้
มันยังไม่ตื่นเต้น
พอเราบอกใช่ปะต้องบอกกี่คน
อืม
เพราะก็มีหลายคนที่เขาต้องไม่รู้ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยเราขี้เกียจมานั่งอธิบาย
อืม อืม
เพราะคนจะเข้าใจยังไงก็ตามนั้นแต่อยากให้ทุกคนดูที่ผลงานว่าเออมันสนุกนะตลกไม่อยากให้ดราม่า
เออ เออ
ถ้ามันดราม่าไปมันจะมีความสุขอะไรประเทศไทยคนก็ไม่กล้าทำอะไรหมดเลย
เออ
ยุคสมัยนี้เด็กบางคนอยากจะเกิดแต่กลัวมาโดนด่าโดนว่าเราก็รู้สึกว่าอุ้ยมันมันไม่ใช่รอให้มันเกิดเหตุการณ์จริงๆแรงๆก่อนเราค่อยงัดหลักฐานว่าเออเนี่ย
เออ อืม
เรามีแบบนี้แบบนี้ทุกวันนี้หนูทำอะไรหนูจะไม่ค่อยไอ้นี่หรอกไม่ค่อยโชว์ไม่ค่อยอะไรก่อน
อืม
เรารอให้มันเกิดเรื่องจริงๆก่อนแล้วเราค่อยประโคมเดียวตึ้งให้เขาได้ดูเลยว่าเป็นแบบนี้นะเพราะจริงเราไม่จำเป็นต้องอธิบายให้ใครรู้เลย
เอาละเออ อืมแต่คนบอกว่านาราตอบคอมเมนต์แรงจังคนที่เข้าไปเตือน
จริงอันเนี้ย อันนี้อาจจะจริงเพราะว่า เราอาจจะ การตอบคอมเมนต์แรงเนี่ยมันเกิดจากการที่คำถาม
อืม อืม
อย่างสมมติว่าทำไมไม่กลัวหัวใจวายหรอเราจะกลัวทำไมในเมื่อ
อืม
เรารู้อยู่แล้ว
อืม
บางทีเขาอาจจะไม่รู้เรื่องของเราก็ได้อันนี้หนูอาจจะผิดอะไรเงี้ยอาจจะพูดแรงไปก็ขอโทษ
อืม อืม อืม
หลังจากเนี้ยหนูพูดตรงๆว่าหนูจะจะเป็นเป็นจะไม่พูดว่าจะไม่ตอบเลยก็ไม่ได้เผื่อวันที่ตัวเองพลาดและอาจจะไม่ตอบอีกก็จะบอกว่าจะระมัดระวังให้ดีกว่านี้
ไม่ตอบ อืม อืม
แล้วก็จะเลือกตอบคอมเมนต์ให้ดีกว่านี้เพราะว่าตอนนี้ก็มีการแอดมินมีหลังบ้านการคุยงานอะไรเงี้ยให้คนอื่นคุยหมดแล้ว ไม่ได้หวังเหนื่อยวันตอนนี้คือไม่ได้หวังว่าจะรวยจะอะไรแล้ว
อืม
ตอนนี้หนูปล่อยตัวเองเบลอร์เลย
อืม
ทำงานทำในสิ่งที่ตัวเองอยากจะทำแล้วก็หลังบ้านจะคุยมีงานเข้ามาไหมก็โอเคถ้ามีงานเข้ามาเต็มที่ทุกงานอยู่แล้วค่ะ
เออ อย่างอย่างเรื่องที่ใหญ่สุดสำหรับเราตอนนี้คือบัญชีม้าเรามองยังไงบ้าง
เออ ซึ่งบัญชีม้าเนี่ยตัวหนูรู้อยู่แล้ว
อืม
ตัวหนูเนี่ยไม่แน่ใจว่าหนูเป็นบุคคลล้มละลายหรือว่า ศาลไม่ให้ใช้บัญชี
อืม
แต่เนี่ยอันนี้คือแน่ๆคือเขาไม่ให้หนูใช้บัญชี
อืม เราไม่สามารถมีบัญชีเองได้
โอ้โหจริงๆอยากจะทำจะตายอยากจะเพราะก่อนหน้านั้นเราก็มีบริษัทของตัวเองเราคิดถึงการเป็นธุรกรรมของตัวเองอะ
อืม อืมอืม อืม
เราก็คือได้ความรับได้ความรับได้รับความร่วมมือจากเพื่อนทีมงานแล้วก็ครอบครัวของเราที่เราไว้ใจได้เรื่องเราก็ไม่ได้ไว้ใจใครนะ
อืม อืมอืม อืม
ก็ได้มีการที่ตัวบริษัทตั้งนานแล้วว่าเอ้ยบริษัทของเราเนี่ยหนูยังไม่อยากเปิดเลยเพราะว่าหนูไม่รู้ว่าคดีของหนูจะจบสิ้นยังไงเพราะมันมีคดีสุดท้ายที่เพิ่งตัดสินมา
อืม อืม อืมอืม อืม
งั้นก็เอาคนเนี่ยรับงานก่อนแล้วเราก็ค่อยทำสรุปงบปลายปีก็ให้บัญชีเนี่ยตั้งแต่แรกเลยจัดการเอาเลยว่ารายรับเท่าไหร่รายจ่ายเท่าไหร่
อืม
แล้วก็เป็นภาษีบุคคลเลยนะคะให้เป็นภาษีบุคคล
อืม
แล้วก็คอยเสียทีเดียวตึ้งแค่นั้นคือจบ
อืม
อืม
พี่ถามหน่อยการการที่ การที่เราได้รับรายได้แบบเนี้ยแล้วการที่ทางทางเรือนจำอ่ะเออทางศาลอ่ะเขาแบบว่าเวลาเห็นรายได้เราอ่ะ เห็นเขาบอกว่าจะเอารายได้ในส่วนเนี้ยไปแบ่งใช้ให้กับลูกหนี้ใช่ไหม ที่ที่เขาบอกว่า
คือรายได้ที่หนูได้ปัจจุบันเนี้ยไม่พอเท่ากับการใช้หนี้นะ
เออ
อืม
เดือนหนึ่งเนี่ยหนึ่งล้านสี่แสนบาทโอ้โหพอจะได้หนึ่งล้านสี่แสนบาทไม่มีใครสงสารหนูบ้างหรอเงินหนึ่งล้านสี่แสนบาทต่อเดือนนะแม่
อืม แต่ เออ อืม
อย่างเดือนนี้หนูบอกเลยว่าหนูก็ไม่ได้จ่ายเพราะหนูไม่มีแล้ว
อืม
เงินเก็บตอนนี้ไม่มีสักบาทหนึ่งทำงานให้คุณวินก็ต้องมาทำเดินทางไกลแค่ไหนก็ต้องมาไม่มีเหลือแล้ว
อืม
เพราะตั้งแต่ที่ผ่านมาไม่ได้มีงานสักเท่าไหร่
อืม อืม
แต่ก็ต้องแก้ไขปัญหาเอาเงินเก็บเพราะรู้อยู่แล้วต้องเก็บเงินไว้บ้างที่หนูเจียดเจียดไว้ว่าวันหนึ่งมันต้องมีปัญหาอะไรแบบนี้ว่า
อืมอืม อืม
เอาออกมาตอนนี้ อยากยึดอะไรลูกสาวยึดเลยไม่มีแล้ว
อืม
อยากได้อะไรเอาไปเลยไม่มีแล้วไม่เหลืออะไรเลยไม่เหลืออะไรแล้วแล้วก็ส่วนที่เงินได้มาก็หาได้ละหนึ่งล้านสี่แสนบาทเพราะหนูไม่รู้จะต้องทำยังไงแล้ว
คนก็เลยสงสัยว่าการที่แบบว่าเอาเงินเข้าบัญชีคนอื่นอ่ะนาราแบบว่า
มันเลี่ยง
เออเรียกเออ
หลีกเลี่ยงภาษีถูกต้องนะหลีกเลี่ยงฟอกเงินใช่ปะ
เลี่ยง
ใช่
แล้วจะให้หนูรับบัญชีใครล่ะ
เพราะบัญชีตัวเองรับไม่ได้
ตัวหนูรับไม่ได้หนูไปนั่งไปนั่งเช็คเลยเปิดธนาคารไหนไม่มีได้สักอันเลยไม่ได้เลยสักอันหนึ่งเราก็แบบว่าไม่โอเค
อืม
ทำไม่ได้ถ้าเราทำธุรกรรมอะไรเราก็อยากจะทำธุรกรรมเอามาสิจนท่านตอนนี้เราก็รู้แล้วเราจบคดีก็เลยเดี๋ยวจะต้องไปทำเรื่องบัญชีขนาดเป็นบริษัทกรรมการตัวเองยังไม่ได้เลยก็ต้องออกจากบริการแล้วเอาจากบริษัทแล้วก็ทำใหม่ทั้งหมด
เรา
เอาคนป้าเข้ามาเนี่ยที่ไว้ใจ
เรา เรามองเรามองว่ามันแรงไหมกับคำว่าบัญชีมาเราใช้บัญชีมา
แรงนะ แรงเลยสำหรับคนคนหนึ่งเพราะว่า ถ้าเจตนาของหนูเนี่ยเป็นคนที่โกงใคร
อืม
หมายถึงว่าเอาขอโทษนะถ้าเจตนาของอีนาเคคนนี้ใช้บัญชีม้าครั้งเนี้ย
ในการ
ในการไปโกงคนอื่นเนี่ย
หลอกลวงอืม
ด่านได้เลยสิ
อืม
สามได้เลยสิแต่นี่มันคือวิธีที่หนูแก้ไขปัญหาที่หนูจะทำได้
อืม
เพื่อจะหาเงินมาใช้หนี้ทุกคนแต่กลับมาโดนอะไรแบบเนี้ย
อืม
พี่รู้สึกว่าหนูจะไม่เหนื่อยหน่อยหรอ
อืม
จะให้หนูไปนั่งรับเงินสดและเอาเงินสดมาใส่ตู้ทีละคนทีละคนแบบนี้หรอ
อืม
ทำไมอะหนูเหนื่อยแล้วอันนี้หนูเอาบัญชีคนอื่นมาหนูก็เสียภาษีถูกต้องนี่
อืมอืม
หนูก็เสียภาษี เจ็ดเปอร์เซ็นต์ มากกว่าภาษีบริษัทด้วยซ้ำไป เราก็ยอมเสีย เจ็ดเปอร์เซ็นต์ กับ สามเปอร์เซ็นต์ ถ้าเรามีบริษัทเราเสีย สามเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเรามีเจ็ดเปอร์เซ็นต์
อืม
ถ้าเราเป็นบุคคลเสีย เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วจะต้องเสียงบปลายปีที่เขารวมอีก
อืม อืม
มันก็ยากกว่าเข้าใจไหมทุกวันนี้หนูให้หนูมีเงินทำอะไรไม่อยากไม่มีเงินไม่มีอะไรเป็นของตัวเองเลยบ้านก็ไม่ได้มีรถไม่มีจะฟอกเงินไปทำอะไรอ่ะ
อืม อืม
เออค่อยไปโน่นทำไว้พนันก่อน
อืม
ทำนู่นทำนี่ก่อนให้หนูมีบ้านสักเนี่ยเป็นบ้านสักร้อยล้านเนี่ยค่อยไปอีนาเป็นบัญชีม้าได้เลยเออค่อยน่าสงสัยหน่อยทุกวันนี้จะกินยังไม่มีเลย
ยืนยันว่า
นักขายข้าวงกๆเนี่ย
ยืนยันว่าเราบริสุทธิ์ใจ
บริสุทธิ์ใจเพราะว่าเนี่ยถ้าหนูมีบ้านมีรถมีอะไรค่อยว่าขับพอนหน่อยสิ
อืม อืม
เอาผ่านหน่อยสิ
อืม
บ้านร้อยล้านหน่อยสิซื้อบ้านกลับมาหน่อยสิซื้อที่ดินหน่อยสิเนี่ยค่อยบอกอีนาเนี่ยมีบัญชีม้า
คือคำว่าบัญชีม้ามันมาจากการที่เรามีปัญหากับเจ้าของแบรนด์เรามีการพูดคุยกับเขาไหมว่าพี่แรงจังเลย
อืม ไม่ได้คุยเพราะว่าไม่ได้ไม่ไม่ได้คุยเลยเพราะหนูรู้สึกว่าหนูอะ
และ อืม
ไม่มีอะไรจะต้องคุยกับเขาตั้งแต่วันที่จบงานแล้วเพราะเราขอโทษไปแล้ว
อืม
เพราะว่าตั้งแต่วันที่มีปัญหารอบแรกที่แม่เคยสัมภาษณ์หนูกัน
อืม
หนูให้หลังบ้านหนูคุยหมดเลยแผนงานอยากได้เราให้ตามหมดเราทำตามทุกอย่าง
อืม อืม อืม
แล้ววันนี้มันไม่ครบหรืออะไรยังไงเขาว่าเราก็ไม่โทษใครละโทษตัวเองอะไรนี่แหละ
อืม
ทำแม่งมันไม่ดีเอง
อืม
ก็ขอโทษแล้วก็เริ่มต้นใหม่
มันส่งมันส่งผลกระทบอะไรบ้างกับการเลิกจ้างเลิกอะไรอย่างเงี้ย
แค่นั้นค่ะ ผลกระทบแน่นอน เจ้าของแบรนด์เขาเป็นวงกว้างค่ะหนึ่งคนเขารู้จักกันหมดคนนี้ต่อคนนี้คนนี้ต่อคนนั้นต่อคนนั้นต่อคนนี้
อืม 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 อืม
ก็ใครอยากจะตั้งแต่เรื่องตั้งนานแล้วไม่อยากจะพูดก็เพิ่งจะมาพูดกันวันเนี้ยก็ให้เขาหมดเลยเอาเลยเต็มที่พูดพูดได้เลยเพราะไม่มีอะไรจะเสียแล้วเหมือนกันใครจะเข้าใจผิดก็เข้าใจไปแต่ยังโชคดียังมีคนเข้าใจยังยังเข้าใจดีกับเราก็รู้สึกแค่นี้ก็ดีใจแล้ว
อืม อย่างกระจังก็ออกมารีวิวการทำงานของเรา
อืม
มัน
ก็ปล่อยเขาเลย
อืม
นั่นก็คือความรู้สึกของเขาแหละแต่หนูไม่ได้ติดงานอะไรพี่กระจังนะ
อืม
ทำในหน้าที่ทำงานครบถ้าคำพูดหนูอาจจะพูดว่าเขาไม่ดีนั่นคือความรู้สึกของเขาแต่แค่แอบงงว่า ไม่พูดแต่แรก
อืม
เพราะว่าอีกไม่กี่วันที่ผ่านมาเพิ่งมาสั่งปิ่นโต
อืม
นาราไม่อยากกินปิ่นโตส่งให้พี่หน่อย
อืม
ก็ให้ที่ช่องทางการส่งไป
อืม
แต่พอมีวันหนึ่งโพสต์แล้ว
อืม
แต่ถ้าแล้วแต่แต่ถ้าเป็นหนูหนูไม่ทำ
เรากลัวไหมว่ามันจะหมดความไว้ใจจากคนอื่นที่จะมาจ้าง
อืม
ไม่กลัว
ต่อ
อืม
เพราะว่าทุกอย่างวัดที่ผลงานและทุกคนเข้าใจ
อืม
อย่างที่ทุกคนเห็นหนูทำอยู่ปุยหนู เซรั่มครีมกังนำทำได้หมดเลยอะที่มัน
อืม อืม
mass อะ มันมีมันเหมือนที่บอกว่ามีทั้งคนชอบเราคนไม่ชอบเราคนเฉยๆกับเราหนูว่าคนที่ชอบหนูอะดูที่จะผลงาน
อืม
และสุดท้ายอะเขาก็อยากจะมาจ้างหนู
อืม
ด้วยตัวเอง
พอดราม่ามันเยอะคนใกล้ตัวอย่างที่ช่วยเราถ่ายงานพี่มิกพี่ปิงอะไรอย่างเงี้ยเขามีเหมือนแบบ เอ๊ะในตัวเราเหมือนแบบไม่อยากจะช่วยแล้วไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยอืม
ทุกคนเข้าใจ ทุกคนเข้าใจลองให้หนูไม่ทำงานสมมติว่าพี่จ้างหนูมาเนี่ย
อืม
หนูไม่ทำงานให้พี่เลยเนี่ยคือคนเหี้ย
อืม
แต่สิ่งครั้งนี้คือหนูทำงานให้เขาแต่ไม่ถูกใจเขา
อืมอืม
นั่นคือสิ่งที่เราทำงานแล้วนะ
อืม
วันนี้แม่จ้างงานหนูแต่หนูทำงานไม่ถูกใจแม่นั่นคือด่าหนูทุกคนเข้าใจเพราะว่าทุกคนเจอแบบนี้มาหมดแล้ว
อ่ะแล้วจบ
แต่เราไม่ได้ไปว่าเอ้ยรับเงินมา กูไม่ทำงานให้มึงนะ
อืม
ฉันไม่ทำงานให้เธอนะคุณมีคะคุณกะทิคะคุณนาราไม่ทำงานเลยค่ะรับเงินไปสักบาทหนึ่งไม่ทำงานเลยเนี่ยคือคนเหี้ย
อืม อืม
แต่นี่คือการที่ทำให้สิ่งที่ถูกใจ
อืม
เขาแค่บอกว่าทำให้ดี
อืม
เราก็ทำมาดีสุดท้ายแล้วทุกคนในบ้านก็เข้าใจหนู
อืม อืม
เรารู้สึกยังไงกับการที่เราพยายามจะคิด
อืม
create content ต่างๆแต่ละคลิปอะแต่เขาบอกเขาบอกว่าคลิปเรามันเป็นคลิปซ้ำ
มันไม่ปังสักทีเอออะไรอย่างเงี้ย
จะพูดตรงๆว่าคลิปนาราเนี่ยเป็นคลิปซ้ำคลิปอะไรใช่ปะแต่เป็นคลิปแรกที่ทำ
อืม
อืม
นี่เป็นคลิปที่ทำให้รู้คนรู้จักครีมบูด
อืม
โคตรภูมิใจ
อืม
แล้วก็มีหลายคลิปที่สามารถทำให้คนรู้จักในสินค้าอื่นๆได้ถ้าใครจะบอกว่าซ้ำยอมรับนะเพราะมันซ้ำจริงๆ
อืม อืม
มันคือซ้ำจริงๆแต่เราก็มีการที่เปลี่ยนเปลี่ยน
อืม
คนเราบนโลกนี้ทะเลาะกันได้หลายเหตุการณ์เลยเราก็ยังมีทะเลาะหลายเหตุการณ์แล้วก็ทำไปมันก็มีทั้งคนชอบไม่ชอบแต่ทุกครั้งถ้ามีทำมาแล้วคนคอมเมนต์เราก็โอเคดีใจแล้วล่ะ
เหมือนจริงๆเราอยากอธิบายให้เขาเข้าใจไหมว่าการที่เหมือนแบบจ่ายในแค่วงเงินแค่เนี้ยแต่จะคาดหวังให้มัน mass ถึงในระดับที่มันเล่นใหญ่อะมันคงเป็นไปไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
ไม่หรอกแม่มันเป็นไปได้แหละเพราะว่าหนูรู้สึกว่าคนเรามันไม่ว่าจะ mass หรือไม่ mass อ่ะ มันขึ้นอยู่กับ สิ่งที่หนูทำนี่แหละและอย่างหนึ่งก็ดวงชะตาด้วย
อืม อืม
หนูพูดอ่ะนี่พูดตลกตลกไม่อยากเขาก็คนด่าอีก
อืม
บางทีอ่ะคนทำงานแทบตายแม่ง สร้างตึกอ่ะ ทำแบบมาตรฐานดีแล้วดวงไม่ดีตึกมึงยังพังลงมาเลยเข้าใจปะ
เออ เออ
เราทำงานอ่ะทุกคนมันตั้งใจทำงานหมดแหละ
อืม
แต่แค่มันอาจจะไม่ถูกใจในสิ่งที่เขาต้องการคนเรามีความต้องการต่างกัน
อืมอืม
วันนี้หนูต้องการแค่อยากจะกินน้ำเปล่า
อืม
แต่คนบางคนอาจจะต้องการกินเป๊ปซี่แต่เราหาเป๊ปซี่ให้เขากินไม่ได้ประมาณนี้เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม อืม
อาจจะไม่ถูกใจใคร ก็ทำได้แค่ขอโทษอืมแต่ถ้าถูก สิ่งที่หนูทำมาก็มีหลายแบรนด์ที่เขาถูกใจก็โฟกัสคนที่เขาถูกใจเรามากกว่าแค่นั้นเอง
เออ อ่ะฝากหน่อยสำหรับคนที่จะมาจ้างงานเราในอนาคตที่เขาแบบเออถ้าจะต้องคาดถ้าจะคาดหวังแบบล้านวิวทุกคลิปอะไรอะไรอย่างเงี้ยเรายังไง
ได้ ถ้าอยากจะบอก คาดหวังเนี่ยล้านวิวทุกคลิปแบบการันตีจ้างได้เลยคลิปละล้าน
เออมาเลยคลิปละล้านจะทำให้ถึงล้านวิว
คลิปละหนึ่งล้านจ้างได้เลยหนึ่งคลิปหนูทำไม่ได้เลยล้านวิว
เออ
ถ้าไม่ถึงล้านวิวนะภายในห้าวันคืนเงินได้เลย
เออ
ล้านหนึ่งจ่ายดิเอาไหมคลิปเดียวนะหนึ่งคลิปหนึ่งล้าน
เออ เออเออ เออ
เอาเลยแมสเลย
แต่ถ้าราคาปกติก็ต้อง
เดี๋ยวสร้างบ้านห้าแสนแล้วเผาไฟแม่งเลย เอา บ้านเนี่ยได้เงินมาล้านหนึ่งนะซื้อบ้านห้าแสน
เออเออเออลงทุนลงทุน
เหลือห้าแสนแล้วซื้อบ้านหลังหนึ่งห้าแสนเผาแม่งเลย
อ่า เออ
ถ้าใครไม่ดูให้เอา ตบเลย
เออ
ถูกต้องปะเอาดิ
เออ
บอกเลยทุกคนรอเล่น
ครึ่งครึ่งเนาะ
บอกว่าหลังจากเนี้ยถ้าเชื่อว่ายังมีคนเจ้าของแบรนด์ใจดีและรักหนูอยู่แล้วก็มี
เออ
เอฟ ซี หนูอะที่รักหนูอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ย
เออ เออ
คนที่เข้าใจหนูว่าจ้างงานหนูได้เลยหนูพร้อมทำงานเต็มที่
เออ เออ
เพราะยังมี เอฟ ซี คนที่รักหนูอะ support หนู แต่คนที่เขาไม่ชอบหนูก็คือคนไม่ชอบแค่นั้นเองใช่ขอบคุณนะคะแม่ขอบคุณมากวันนี้ขอบคุณนะฝากให้โอกาสลูกสาวเด็กคนนี้ด้วยค่ะ
อืม โอเค อ่า
ค่ะสวัสดีค่ะไปแล้วแม่
นาราถ่ายรูปก่อน
อะไร